สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาย้ำให้นะครับ วันนี้ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านนะครับ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ นะครับ วันนี้เราจะลงสั้นๆ นะครับ ชุดสองตัวนะครับ บนล่างแม่นๆ นะครับ งวดนี้ 6 มีนา สำหรับท่านใดที่เป็นผู้ติดตามนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้เฮงๆ รวยๆ นะครับ งวดนี้ ก็มาให้จุดสรุปนะครับ สองตัวบนล่างนะครับ เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้โชคดีมีเงินใช้ตลอดปี 64 นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็อย่าลืมคำเตือนนะครับ การคิดคำนวณหวยเป็นเพียงแนวทางในเชิงคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเราที่ลงให้นะครับ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ตลอดปี 64 ทุกท่านทุกคนนะครับผม ขอให้โชคดีมีเงินใช้ตลอดปี 64 กันทุกท่านทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางไหนวิธีใดนะครับ การงานราบรื่นโชคดี มีเงินใช้ทุกท่านทุกคน ที่ติดตามที่รับชมทางช่องคนล่าฝันหวยฟรี ดูดีๆ มีโชค ขออวยพรให้ทุกท่าน จงเฮงๆ รวยๆ ตลอดปีตลอดไป โชคดีมีเงินทองใช้ตลอด ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยร่ำรวย เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านทุกคน ขอให้โชคดีสำหรับงวดนี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ขอให้โชคดี เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านนะครับ กราบขอบพระคุณที่เข้ามารับชมทางช่องนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์ออกไปเพื่อจะเป็นการทำบุญให้กับท่านใดที่มีบุญมีกุศลร่วมกับเรานะครับ ฝากกดไลค์ไปด้วยนะครับ กดแชร์ไปด้วยนะครับผม ขอบพระคุณครับ สำหรับงวดนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ